ค้นพบประโยชน์อันน่าทึ่งของการเป็นโสด 12 ข้อดีที่ซ่อนอยู่ของการเป็นโสด สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ นั่นคือข้อดีที่ซ่อนอยู่ของการเป็นโสด บ่อยครั้งที่เราได้ยินเกี่ยวกับข้อเสียของการไม่ผูกมัด แต่จริงๆ แล้วมีแง่มุมดีๆ มากมายในการโอบรับชีวิตเดี่ยว จากเวลาที่มากขึ้นสำหรับการดูแลตนเอง ไปจนถึงความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้อื่น การเป็นโสดมีประโยชน์มากมายที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง ข้อได้เปรียบที่ 1 อิสรภาพและความเป็นอิสระ การเป็นโสดหมายถึงการมีอิสระในการทำสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อคุณต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับใคร คุณสามารถท่องเที่ยว ทำงานอดิเรก หรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับค่ำคืน โดยไม่ต้องมานั่งกังวลกับคนอื่น และความเป็นอิสระนี้สามารถปลดปล่อยได้อย่างไม่น่าเชื่อ ช่วยให้คุณเติบโตเป็นคนคนหนึ่ง และค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ข้อที่ 2 มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ เราอาจจะต้องทิ้งความต้องการของตัวเอง เพื่อให้ความสำคัญของคู่ของคุณ แต่การเป็นโสดทำให้คุณสามารถโฟกัสที่ตัวเอง และความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ฝึกสมาธิ หรือดื่มด่ำกับงานอดิเรกที่คุณโปรดปราน คุณมีเวลาและพื้นที่ที่จะดูแลตัวเองด้วยวิธีที่สำคัญที่สุด ข้อที่ 3 มีเวลาให้กับเพื่อนและครอบครัวมากขึ้น การมีความสัมพันธ์มักจะหมายความว่าคุณมีเวลาน้อยลงให้กับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ เช่น เพื่อนและครอบครัวของคุณ แต่เมื่อคุณเป็นโสด คุณจะมีเวลาและพลังงานที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ที่สำคัญเหล่านี้ เสริมสร้างสายสัมพันธ์ที่จะสนับสนุนคุณไปอีกหลายปี ข้อที่ 4 การเงินมั่นคงขึ้น การเป็นโสด หมายความว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการแบ่งค่าใช้จ่ายกับคู่ครอง และควบคุมการเงินของคุณเองได้มากขึ้น คุณสามารถออมเงินเพื่ออนาคต ลงทุนในตัวเอง หรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับอิสรภาพที่มาพร้อมกับอิสรภาพทางการเงิน ข้อได้เปรียบที่ 5 มีโอกาสมากขึ้นสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล เมื่อคุณเป็นโสด คุณจะมีเวลาและพื้นที่ในการทำงานกับตัวเอง ไล่ตามความสนใจของคุณ และเติบโตในฐานะคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การเป็นอาสาสมัคร หรือเพียงแค่ใช้เวลาทบทวนตัวเอง การเป็นโสดถือเป็นโอกาสพิเศษสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล และการค้นพบตัวเอง ข้อที่ 6 ทักษะการสื่อสารที่ดีขึ้น การเป็นโสดทำให้เรามีโอกาสที่จะต้องสื่อสารกับผู้คนในชีวิตของคุณให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน สิ่งนี้ช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารที่แข็งแกร่ง ซึ่งจะให้บริการคุณได้ดีในทุกด้านของชีวิต ข้อได้เปรียบที่ 7 เพิ่มความมั่นใจและความนับถือตนเอง เมื่อคุณเป็นโสด คุณเป็นเพียงคนเดียวที่กำหนดคุณค่าของคุณและกำหนดความสำเร็จของคุณเอง สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความมั่นใจและความนับถือตนเองที่เพิ่มขึ้น เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง และไว้วางใจในความสามารถของคุณเอง ข้อได้เปรียบที่ 8 มีเวลามากขึ้นสำหรับการไตร่ตรองและใคร่ครวญ การเป็นโสดทำให้มีพื้นที่และเวลาสำหรับคิดและไตร่ตรองในเรื่องต่างๆ ช่วยให้คุณเข้าใจความคิด ความรู้สึก และแรงจูงใจของตนเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น การตระหนักรู้ในตนเองนี้สามารถช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และมีชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ข้อได้เปรียบที่ 9 ปรับปรุงทักษะความสัมพันธ์ การเป็นโสดทำให้เรามีเวลาที่จะสังเกตและเรียนรู้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทำให้คุณมีโอกาสที่เข้าใจว่าสิ่งใดที่ทำให้การเป็นคู่ชีวิตที่ดีและสมบูรณ์ และเมื่อคุณพร้อมที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์ ทักษะเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยให้คุณสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืน ข้อที่ 10 มีเวลาแสดงออกมากขึ้น การเป็นโสดทำให้เรามีอิสระในการแสดงออกในเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาความคิดสร้างสรรค์ แฟชั่น หรือเพียงเป็นแค่ตัวของตัวเอง คุณมีเวลาและพื้นที่ในการสำรวจและทดลอง ช่วยให้คุณค้นหาสไตล์และเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง ข้อได้เปรียบที่ 11 ความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อคุณเป็นโสด คุณมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้นกับผู้อื่น โดยปราศจากแรงกดดันจากความสัมพันธ์ที่โรแมนติก ไม่ว่าจะผ่านมิตรภาพที่ใกล้ชิด การให้คำปรึกษา หรือการมีส่วนร่วมในชุมชน คุณมีโอกาสที่จะสร้างเครือข่ายสนับสนุนที่จะสนับสนุนคุณไปได้อีกหลายปี ข้อได้เปรียบที่ 12 มีเวลามากขึ้นในการมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของคุณ การเป็นโสดทำให้คุณมีเวลาและโฟกัสที่ในสิ่งที่คุณต้องการเพื่อบรรลุเป้าหมาย และไล่ตามความฝันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ การกลับไปเรียนต่อ หรือเพียงแค่หยุดพักความสัมพันธ์เพื่อประเมินความสัมพันธ์ของคุณ คุณมีเวลาและพื้นที่ในการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นเพื่อใช้ชีวิตที่คุณต้องการ และนี่คือ 12 ข้อดีที่ซ่อนอยู่ของการเป็นโสด ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะเป็นโสด หรือเพราะยังไม่พบคนที่ถูกใจ จำไว้ว่าการอยู่คนเดียวอาจเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังและเสริมพลัง โอบรับความเป็นอิสระของคุณ ให้ความสำคัญกับการดูแลตนเอง และอย่ากลัวที่จะทำตามความปรารถนาของคุณ จำเอาไว้ว่าการเป็นโสดไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่คนเดียว แต่การเป็นโสดอาจเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งของการเติบโตและโอกาสที่เป็นไปได้ และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะสามารถแบ่งปันความคิดเห็นของเรากับเพื่อนๆทุกๆคน หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และแชร์กับเพื่อนของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ฝากติดตามชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ